ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บายมาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของอ่าเย็นวันนี้กันอีกครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ สื่อนอกตีข่าวทริสตองโดจ่อเปิดตัวกับทางต้นสังกัดใหม่นะกลายเป็นข่าวใหญ่ลูกหนังอินโดนีเซียไปเลยนะฮะเมื่อทางสื่ออินโดนีเซียรายงานข่าวใหญ่ว่าทริสตองโดแบ็คขวาทีมชาติไทยจ่อย้ายค้าแข้งในลีกอินโดนีเซียโดยการรายงานข่าวจากทางสื่ออินโดระบุเลยนะว่าทริสตองโดแบ็คตัวเก่งจากประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงไร้สังกัดหลังแยกทางกับทางทรูแบงคอกในครั้งนี้โดยทางสื่อทางอินโดนีเซียประโคมข่าวว่าทริสตองโดมีลุ้นที่จะไปค้าแข้งในลีกอินโดนีเซียในเวลาอันใกล้นี้ซึ่งลีกอินโดนีเซียนั้นกำลังอยู่ในช่วงเข้าตลาดซื้อขายช่วงเล็กที่สองนี้ โดยการรายงานข่าวระบุว่าตอนนี้แบ็คขวาทีมชาติไทยวัย สามสิบ ปีกำลังอยู่ในช่วงเรียกความฟิตกำลังจะออกไปสู่ความท้าทายครั้งใหม่ในต่างแดนที่สำคัญลีกอินโดนีเซียกำลังจะมีการเปิดโควต้าผู้เล่นอาเซียนเป็นครั้งแรกอาแต่ผมเป็นว่างานนี้อาจจะเห็นทริสตองโดไปเล่นอยู่ที่นั่นก็เป็นได้เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ บิ๊กดีลบอลไทยโผล่ตอบโพสต์ธีราทรแฟนบอลไทยเตรียมรับชมดีลสดเซอร์ไพรส์ในครั้งนี้โดยทำเอาแฟนบอลไทยมีลุ้นเมื่อทางบิ๊กดีลสะเทือนวงการฟุตบอลไทยซึ่งทางธีราทรบุญมาทันรับบทเอเจนต์จำเป็นตามจีบเจ้าแระกฤษดากาแบนห้องเครื่องทีมชาติไทยเข้ารังปราสาทสายฟ้าอย่างต่อเนื่องกระทั่งล่าสุดทำเอาฮือฮาแฟนบอลไทยดูท่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่เมื่อทางบิ๊กบอลโพสต์ตอบคอมเมนต์ธีราทรบุญมาทันโดยระบุเพียงแคปชั่นว่าซ้อมไว้ก่อนไงเพราะฤดูกาลหน้าต้องไปอยู่ด้วยกันแล้ว หลังจากของโกอุ้มขึ้นรายงานน้องและจะตามไม่ห่างเลยในแคมป์ช้างศึกแบบนี้แฟนบอลไทยคิดว่าจะไปที่ญี่ปุ่นหรือจะไปรังปราสาทสายฟ้ากันล่ะครับข่าวนี้อ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ อัปเดตตารางคะแนนทีมชาติไทยยูยี่สิบสามปีมีสิทธิ์ไปเจอกับทางเกาหลีใต้นะโดยทัพช้างศึกยูยี่สิบสามปีภายใต้การคุมทัพของโค้ชระอิสระศรีทโรมีโอกาสไม่น้อยที่จะไปเจอกับเกาหลีใต้ในรอบตัดสินแชมป์โดยสถานการณ์ปัจจุบันทีมชาติไทยยูยี่สิบสามปีสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมเสนอเสมอกับทีมแกร่งซาอุดิอาระเบียไปสองต่อสองซึ่งปัจจุบันมีทั้งหมดหนึ่งแต้มรั้งอันดับที่หกของตารางคะแนนแมตช์ที่สองทีมชาติไทยยูยี่สิบสามปีมีคิวพบกับทางทีมชาติกาตาร์หากทีมชาติไทยเอาชนะได้มีโอกาสไม่น้อยที่จะเล่นในรอบตัดสินแชมป์กับเกาหลีใต้เนื่องด้วยอันดับสองอิรักต้องพบกับเกาหลีใต้นัดที่สองส่วนอันดับสามคูเวตพบกับทางซาอุดิอาระเบียต่างเป็นงานยากของทั้งสองทีมอีกทีมที่จะมีลุ้นได้พบกับเกาหลีใต้ในรอบตัดสินแชมป์ก็คือ ยู เอ อี ซึ่งพวกเขาก็มีคิวพบกับทางเวียดนามนัดที่สองเหมือนกันในครั้งนี้ นะแต่ผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรสู้ๆนะครับผมทีมชาติไทยของเรา เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ สุดช็อกเลยนะ ทีมชาติกัมพูชาชุดล่าเหรียญทองซีเกมประเดิมเกมแรกที่ไทย แพ้คู่แข่งไปถึง สองต่อสี่ โดยงานนี้ทำเอาแฟนๆกัมพูชาถึงต้องช็อกไปตามๆกัน เมื่อทีมชาติกัมพูชาชุดความหวังเหรียญทองเหรียญแรกฟุตบอลชายซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่เดินทางมาเก็บตัวที่ประเทศไทย ลงอุ่นเครื่องแมตช์แรกปรากฏว่าทีมชาติกัมพูชา ยู ยี่สิบสอง ปีพ่ายกับทางทีมชาติมาเลเซีย ยู ยี่สิบสอง ปีไปถึง สองต่อสี่ ซึ่งเจ้าภาพนะฮะกัมพูชาอุตส่าห์เปลี่ยนกฎทุกอย่างเพื่อที่จะเอาเหรียญทองในครั้งนี้จงได้ ทั้งเปลี่ยนกฎใหม่จากเกณฑ์รุ่นอายุ ยู ยี่สิบสาม ปี มาใช้ ยู ยี่สิบสอง ปี และก็ใช้ผู้เล่นอายุเกินได้สองคน ก่อนที่จะมาเปลี่ยนกฎใหม่อีกครั้งด้วยการห้ามทุกทีมใช้ผู้เล่นอายุเกิน ใช้ได้เพียงแค่ผู้เล่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น ถึงกระนั้นเกมอุ่นเครื่องของพวกเขาก็ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะมาเลเซียได้ แถมยังโดนยิงไปถึง สี่ ประตู และแบบนี้หากเจอไทย เวียดนามจะเป็นเช่นไรกันต่อไปนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันดีครับ สปอร์ตเทด้าเผยไทยขึ้นอันดับ สิบ ของโลกที่สุดของการล็อกผลบอลในขณะนี้ โดยทางสปอร์ตเรดาร์หรือว่าบริษัทที่คอยรวบรวมและก็วิเคราะห์ข้อมูลกีฬาทั่วโลก เผยข้อมูลการล็อกผลบอลในปี สองพันยี่สิบสอง โดยไทยติดอันดับที่ สิบ ของโลกที่ล็อกผลบอลมากที่สุดในโลก โดยทางด้านของสปอร์ตเรดาร์ได้เปิดเผยข้อมูลล็อกผลบอลในปี สองพันยี่สิบสอง ปรากฏว่าลีกประเทศบราซิลตกเป็นอันดับที่หนึ่งที่มีการล็อกผลบอลมากที่สุดในเวลานี้ ขณะที่ สิบ อันดับลีกที่มีการล็อกผลบอลมากที่สุดมีดังต่อไปนี้ อันดับหนึ่งเป็นบราซิล หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เกม อันดับสองเป็นรัสเซีย เก้าสิบสอง เกม อันดับสามเป็นเช็ก ห้าสิบหก เกม อันดับสี่เป็นคาซัคสถาน สี่สิบสาม เกม อันดับห้าเป็นจีน สี่สิบเอ็ด เกม อันดับหกเป็นกรีซ สี่สิบ เกม อันดับเจ็ดเป็นอาร์เจนตินา สามสิบเก้า เกม อันดับแปดเป็นฟิลิปปินส์ สามสิบเจ็ด เกม อันดับที่เก้าเป็นโปแลนด์ สามสิบหก เกม และก็อันดับที่สิบเป็นไทย สามสิบห้า เกม โดยการนี้บอกได้เลยว่าไม่ได้ระบุระดับลีกในครั้งนี้นะครับ สำหรับข้อมูลดังกล่าวทางสปอร์ตเรดาร์รวบรวมขึ้นไปในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งฟุตบอลที่มีการแข่งขันมากที่สุดอาจจะมีการล็อกผลเกิดขึ้นในช่วงถึง หนึ่งร้อย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า นัด และคิดเป็น เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และที่น่าสงสัยส่วนใหญ่แล้วเป็นอ่าลีกระดับล่าง ระดับดิวิชั่น สาม หรืออาจจะต่ำกว่านั้น แต่ไม่มีการเปิดเผยถึงคู่แข่งในการล็อกผลบอลดังกล่าวในครั้งนี้อ่านะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันไทยก็ติดโผมาในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะ ว่าจะเป็นระดับลีกไหนกันแน่ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ มาดามแป้งลั่นทีมชาติไทยไร้ปัญหาปรับตัวที่ดูไบนะ โดยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทย เปิดเผยว่าช้างศึกนั้นไม่ได้มีปัญหาเรื่องการปรับตัวใดๆเลยที่เมืองดูไบประเทศ ยู เอ อี ทำให้งานนี้มีความพร้อมเต็มที่ก่อนจะพบกับทางซีเรีย ทีมอันดับที่ เก้าสิบ ของโลกในเกมอุ่นเครื่องช่วงฟีฟ่าเดย์วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ หลังจากทางทีมชาติไทยบินลัดฟ้าถึงดูไบนะฮะเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาและมีโอกาสประเดิมลงฝึกซ้อมทันทีขณะที่ล่าสุดมาดามแป้งกล่าวถึงภาพรวมของทีมในตอนนี้นะว่าตั้งแต่วันแรกที่เข้าแคมป์แป้งก็มีโอกาสเดินทางไปให้กำลังใจน้องๆด้วยตนเองและหลังจากนั้นเองก็ติดต่อพูดคุยกับทีมโค้ชมาโน่โปรกิ้งอยู่ตลอดเพื่อถามถึงความเป็นอยู่ต่างๆเพราะเชื่อว่านอกจากเรื่องการฝึกซ้อมในสนามแล้วเรื่องความเป็นอยู่นอกสนามก็สำคัญไม่แพ้กันฐานะที่แป้งเป็นผู้จัดการทีมก็พยายามช่วยเหลือดูแลและก็อำนวยความสะดวกเต็มที่เหมือนที่ผ่านมา ล่าสุดเท่าที่พูดคุยกับทีมโค้ชมาโน่นะฮะแจ้งว่าบรรยากาศทุกท่านทุกอย่างที่ดูไบเป็นไปได้ด้วยดีโดยเฉพาะในแง่ของความเป็นอยู่ไม่ได้มีปัญหาใดๆโรงแรมที่พักระดับห้าดาวมีอาหารไทยรองรับโดยเชฟคนไทยซึ่งห้องอาหารไทยในมื้อเที่ยงและมื้อค่ำก็ถูกจัดให้อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวเฉพาะทีมเช่นเดียวกับเรื่องในสนามแม้ว่าสภาพอากาศที่นี่จะค่อนข้างจะเย็นและมีลมแรงแต่ทุกคนก็ปรับตัวได้ดีทำให้เรานั้นมีความพร้อมเต็มที่ก่อนจะพบกับทางซีเรียในนัดแรกและแป้งจะเดินทางไปให้กำลังใจทีมถึงที่ดูไบด้วยมาดามแป้งได้กล่าวปิดท้าย สำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่จะประเดิมลงสนามนะฮะพบกับทางซีเรียทีมอันดับที่ เก้าสิบ ของโลกวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่สนามชบาฟอันอารีดูไบและก็ปิดท้ายพบกับทางเจ้าถิ่น ยู เอ อี ทีมอันดับที่ เจ็ดสิบ ของโลกวันอังคารที่ สิบแปด มีนาคมที่สนามอันนาชาตอาบูดาบีโดยจะเตะในเวลาตีหนึ่งนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยและก็ถ่ายทอดสดทางช่อง เอ ไอ เอส Play ทั้งสองเกมในครั้งนี้เป็นว่างานนี้อาหารน่ากินเหลือเกินครับก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะทำให้นักเตะไทยของเรานั้นมีกำลังฮึกเหิมไหมในค่ำคืนวันนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ โทจิยะมิอุระประเดิมคุมช้างศึก ยู ยี่สิบ ปีลงเกมอุ่นเครื่องเฮดโค้ชคนใหม่ช้างศึก ยู ยี่สิบ ปีประเดิมคุมทีมเกมอุ่นเครื่องเกมแรกนะฮะพบกับทางสุรินทร์ซิตี้เมื่อวันที่ สอง มีนาคมที่ผ่านมาโดยทางโทชิยะมิอุระหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีที่เพิ่งประกาศแต่งตั้งไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาประเดิมคุมทีมนัดแรกทันทีในเกมอุ่นเครื่องพบกับทางสุรินทร์ซิตี้โดยเกมอุ่นเครื่องในครั้งนี้เป็นการอุ่นเครื่องแบบปิดเพื่อทำการทดสอบศักยภาพของนักเตะและจะนำข้อมูลที่ได้ไปพัฒนาเพื่อจะให้ทัพช้างศึกชุดนี้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นสำหรับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีที่ผ่านการคัดเลือกตัวนะฮะเก็บตัวรอบสุดท้าย Thailand ยู ยี่สิบ ปีชิลในปัจจุบันอยู่ระหว่างเก็บตัวณแคมป์สโมสรบุรีรัมย์วันที่ สิบเก้า มีนาคมถึงวันที่ หนึ่ง เมษายนที่จะถึงนี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรและนี่ก็เป็นทันข่าวประค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ